สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เราจะมาอย่างรวดเร็วคลิปน่าจะไม่เกิน2นาที เพราะว่าแค่จะมาบอกว่าท่าทางเตะบอลจะกลับมาขายแล้วท่าเดาะบอลดิจิตอลฟรีคิกอันนี้โดยจะมาขายตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะวันที่11 เดือน 3 11 มีนาคมขายยาวไปเรื่อยๆในร้านค้าราคาอยู่ที่599เพชรนะครับ599เพชรเท่านั้นถ้าเกิดใครอยากได้ก็สามารถไปซื้อได้แต่ว่า ถ้าเกิดใครแบบไม่รีบซื้อแล้ววันนึงมันหายไปจากร้านค้าพี่ก็ช่วยไม่ได้นะ อีกเรื่องนึงที่จะมาบอกก็คือมีคนถามมาเยอะมากว่าเอ้ยพี่อาร์แล้วถ้าที่แบบว่าถ้าเต้นอันนี้ล่ะเติม299เพชรจะเอามาขายในอนาคตไหมจะมายังไงวันนี้พี่จะบอกให้ก็คือ ถ้าที่เราเอามาแจกฟรีในกิจกรรมเติมเงิน299เพชรอะไรพวกนี้เนี่ยอนาคตมันมีการนำกลับมาขายอยู่แล้วนะครับน้องแต่ว่ามันจะมาขายในกิจกรรมหรือเปล่านะหรือว่ามันจะมาขายตรงๆในร้านค้าแบบท่าเตาะบอลอันนี้ก็บอกไม่ได้นะครับถ้าเกิดใครอยากได้ของพวกนี้เนี่ยเวลาที่มันมีกิจกรรมเติมเงินรับฟรีเนี่ยเติมไปเถอะครับน้องเพราะว่าเพชรก็ยังอยู่เหมือนเดิมเราได้ท่าฟรีเราเพชรไปซื้ออย่างอื่นได้อนาคตมันกลับมาแทนที่น้องจะเอาเพชรอันนี้ไปซื้ออย่างอื่นได้น้องต้องเอาเพชรเนี่ยมาเล่นกิจกรรมเพื่อหาท่านี้หรือว่าน้องต้องเอาเพชรเนี่ยมาซื้อเพื่อหาท่านี้นะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าถ้ามีกิจกรรมเติมเงินรับของฟรีเติมไปเถอะเพราะมันจะไม่แพงนะครับเวลาเติมเงินรับของฟรีพวกนี้อาจจะถูกกว่าเวลาที่น้องไปซื้อตอนที่มันกลับมาขายเองอีกนะครับ จบแล้ววันนี้คลิปสั้นมากๆขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมไปแล้ว1นาที30กว่าวิเองเนี่ยคลิปอ่ะบ๊ายบาย